ขนมชั้นลายธงชาติป้าเห็นคนแชร์รูปเอาไว้เลยมาลองทำตามดูขอบคุณเจ้าของไอเดียด้วยนะคะ วัตถุดิบที่ใช้สำหรับตัวแป้งขนมชั้นก็ตามนี้เลย ใครจดไม่ทันกดหยุดหรือกดดูที่ใต้คลิปได้นำกะทิน้ำน้ำตาลทรายเกลือกลิ่นมะลิเทรวมกันคนให้น้ำตาลละลายพักไว้ก่อนนำแป้งทั้ง2ตัวที่เตรียมไว้เทรวมกันคนให้กระจายตัวนำส่วนผสมของกะทิที่เตรียมไว้เทใส่ลงไปโดยเราจะแบ่งใส่ 3-4 รอบ ใส่คนใส่คนไปเรื่อยๆจนกระทั่งกะทิที่เตรียมไว้หมด คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันจากนั้นนำไปกรอง กรองเสร็จแล้วแบ่งเป็น 3 ส่วนเท่าๆกัน ส่วนที่ 1 ให้ผสมสีผสมอาหารสีแดง ส่วนที่ 2 ผสมสีผสมอาหารสีน้ำเงิน และส่วนที่ 3 ไม่ผสมสี แป้งแต่ละสีให้แบ่งเป็น 4 ส่วนเท่าๆกันพิมพ์ที่ใช้วันนี้จะเป็นขนาด 7x7 นิ้ว นำน้ำใส่ซึ้งตั้งไฟจนกระทั่งเริ่มเดือด พอเริ่มเดือดแบบนี้แล้วนำพิมพ์ลงนึ่งเป็นเวลา 5 นาที เดี๋ยวเราจะทำการเทแป้งนะคะ ในการเทแป้งแต่ละครั้งต้องคนแป้งทุกครั้งก่อนใช้ เทแป้งแต่ละชั้นลงนึ่งตามลำดับที่เขียนอยู่นี้นะคะ ในการนึ่งให้ใช้ไฟกลางหรือไฟกลางค่อนมาทางอ่อน ก่อนเทแป้งชั้นถัดไปให้เช็คด้วยนะคะว่าแป้งชั้นล่างสุกหรือยัง ถ้าสุกแล้วถึงเทแป้งชั้นถัดไปได้ แป้งที่สุกแล้วจะมีลักษณะใสไม่เป็นน้ำ ก่อนปิดฝาซึ้งเพื่อนึ่งชั้นถัดไปแนะนำว่าให้เช็ดฝาซึ้งด้วย เมื่อนึ่งขนมจนครบทุกชั้นทาน้ำมันมะพร้าวที่ด้านบน ยกลงจากเตาพักทิ้งไว้จนกระทั่งอุ่นหรือเย็นสนิท แซะขนมออกจากพิมพ์ตัดเป็นชิ้นขนาดตามต้องการ